เดี๋ยวให้สาวๆชิมก่อนก่อนที่จะตั้งกล้องนั่งชิมลองชิมดูซ่าหน่อยซ่าอยากเห็นสาวๆ ขึ้นอืม เอาข้าวเหนียวจกเลยแบบดีกันต้มยำน่าจะเป็นไข่ปลาสลิดนะครับเนี่ย น้ำข้นๆอย่างนี้นะครับดู เดี๋ยวเจดาครับถ้าสมมติ เอฟ ซี ลุงเด่นมาเนี่ยมาเที่ยวที่เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรให้ เอฟ ซี ลุงเด่นไหม
ใช่เลยค่ะ จะมีส่วนลดทั้งอาหารเครื่องดื่มให้เลยห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อผึ้งเดือนห้าครับดูดูสีมันเนี่ยดูสีของน้ำผึ้งเดือนห้าของแท้ครับเหนียวเหนียวอย่างนี้เลยสวัสดีครับพี่หมีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มีโอกาสมาถึงจังหวัดลำพูนนะครับจังหวัดลำพูนครับวันนี้เขาบอกมาที่จังหวัดลำพูนเนี่ยต้องมาชิม ลาบไก่อ่าลาบไก่บ้านโฮ่งครับแต่ว่าวันนี้มีความพิเศษกว่านะลุงเด่น คงจะเป็นวันที่กินลาบไก่อร่อยที่สุดแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเชิญนางเอกเราหน่อย คนลำพูนน่ารักอย่างนี้เลยเหรอวันนี้มีนางเอกสาวนะครับเป็น เอฟ ซี ลุงเด่นอ่ะเขาอยากจะมากินลาบโอ้โห นี่มากินข้างกลางลุงเด่นหน่อย นี่ดูดูนี่เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวหน่อยเดี๋ยวน้องแนะนำตัวหน่อยครับเดี๋ยวมาอยู่ข้างบนนี้ดีกว่ามาจะได้แบบ จะได้แบบเนี่ย น้องจีนอย่างกับเจ้า
ชื่อมิวเจ้า
น้องหมิวน้องหมิว
ชื่อน้องโฟมเจ้า
น้องหมิวกับน้องโฟมครับวันนี้น้องเด่นกินลาบไก่ลำแน่เดี๋ยวเคยมากินหรือยังครับร้านร้านนี้ มี เอฟ ซี ทักไปหลายคนว่าน้องเด่นมาที่เนี่ยลองมาชิมดูนะลาบไก่บ้านโฮง ว้าวันนี้ เป็นยังไงรู้สึกว่าผมแก่ไปทันตัวแล้วเพราะอยู่กับสาวๆเยอะเกินไปเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในร้านกันหน่อยไหมมาตามมาดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ชาวอันนี้เป็นพี่เป็นเจ้าของร้านครับเจ้าของร้านลาบไก่บ้านโฮ่ง
เจ้า ลาบไก่บ้านโฮ่งเจ้า
ครับโอ้โห ที่นี่เวลา เอฟ ซี หรือว่ามีเพื่อนๆที่เขามาชิมกันในที่นี่มาต้องสั่งเมนูไหนครับ
ลาบไก่เลยค่ะ
ลาบไก่อ๋อ
เจ้า แล้วก็ต้องมีไส้ทอด
ไส้ทอด
เจ้าที่นี่จะเป็นไส้ทอดรับประกันความกรอบอร่อยบะชุบแป้งใช้ไส้หมูไส้หวานค่ะ
เป็น อ๋อเป็นไส้หมูนี่นะครับ อ๋อครับครับเส้นไส้หวานด้วยอ๋อแล้วมีอะไรอีกครับนี่เมื่อกี้เห็นมีเมนูแนะนำข้างหน้าหน้าบ้านเยอะเลย
เจ้า ค่ะ ต้มยำกบ
ต้มยำกบ
ค่ะที่นี่จะเด็ดมาก
โอ้โห ที่นี่บรรยากาศดีนี่ตอนกลางคืนมีโฟกซองเหรอครับ
มีค่ะ มีโฟกซอง
อ๋อ ครับ
มี น้องๆบริการถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
โอ้ที่นี่นะโอ้มีน้องๆบริการน่าสนใจตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็เปิดร้านร้านเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สิบโมงนะคะ ถึงเที่ยงคืนค่ะ
สิบโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนโอ้ถ้ามาไม่ถ้าจะมาถนนมาร้านเนี่ยมาทางไหนครับอยู่จุดไหนนี่
สิบโมงเช้าค่ะ อ่า หาไม่ยากนะคะ ถ้ามาวัดพระธาตุจะมาจากหน้าวัดพระธาตุมาเส้นบังคับเลย
ครับ
ตรงแยกไฟแดงมาแค่สองร้อยเมตรจะถึงค่ะ
ครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูก search เลยครับลาบไก่บ้านโฮ่งใน Google แต่ว่ามันมีสาขาไหนครับนี่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ อ่า ตรงนี้สาขาในเมืองเลยค่ะ
ในเมืองนะก็จะเมื่อกี้ผมก็มาตาม
ค่ะ ในเมืองลำพูน
Google นะนะ Google Map นะครับก็
เจ้า ค่ะ
ปีนอย่างครับนี่
อย่างก็เจ้า
ชื่อปีนอย่างก็ครับ
พี่นาเจ้าเจ้า
พี่นาอ๋อเดี๋ยวรอชิมนะครับลาบไก่อาจจะมีไปขอถ่ายตอนทำลาบไก่นิดนึงนะ
เจ้า ได้ค่ะ
อ๋อยินดีนะครับขอบคุณนะครับน้องเขาก็เคยติดตามช่องลุงเด่นอยู่เนาะที่พ่อก็ดูก็ดูด้วยเหรอที่บ้าน
ค่ะ
ดูค่ะ
อ่า อุ่นอันนี้ อุ่นอุ่นเหนือเนาะเป็นสาวเหนือนะมันก็
ได้เจ้า
สาวเหนือเจ้าไอ แต่ว่าสองคนเนี่ยเขากินลาบด้วยนะมันก็
เจ้า
แต่ว่าลุงเด่นอะไปหาร้านลาบไม่ ไปแล้วแต่ว่าอยากจะกินลาบไก่ไงลาบเนื้อก็เพิ่งกินเมื่อวานวันนี้อยาก มาแถวนี้บ้านบ้านโฮ่งนี่คือเป็นเป็นโซนไหนของอำเภอไหนของหรือเป็นชื่อหมู่บ้านไหม
เป็น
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 เป็นชื่อหมู่บ้าน
เหนือ
เป็นชื่อหมู่บ้านหรือเป็นชื่ออำเภอครับ
อำเภอหรือเปล่า เป็นอำน่าจะอำเภอเจ้า
อ๋อเป็นชื่อของ ไม่ใช่อำเภอบ้านโฮ่งนี่เหรอมีเหรอ
มี อำเภอบ้าน เป็นบ้าน
อ่ะเป็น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 อย่างอย่างครับน้อง
อำเภอเจ้า
อ๋ออำเภอบ้านโฮ่ง
แล้วก็เป็นจื่อบ้านไปค่ะ
เป็นชื่อบ้านตัวเป็นอำเภอตัวเนาะอ๋อ ครับที่นี่กลางคืนมีพนักงานกี่คนครับนี่
นักอยู่นะน้องก็บ่แน่ใจน้องอยู่เมื่อวัน
อ๋อแต่กลางคืนนักเนาะ
เจ้า
อ๋อนี่ครับก็แต่สาวๆนี่กินลาบไก่ไหม
กินเจ้า
กินอยู่นะอ๋อเดี๋ยวรอชิมครับอยากชิมอยู่ลาบไก่ อุ้ยที่นี่มีเมนูลาบด้วยนะ นี่ นึกว่าจะไม่ได้กินลาบครับที่นี่มีนอกจากจะมีลาบไก่ลาบไก่ก็ไม่แพงนะเจ็ดสิบเก้าบาทปลาทับทิมลาบปลาทับทิมเจ็ดสิบเก้าบาทครับมีลาบควายลาบสุกลาบดิบลาบหมูลาบไก่ ลาบไก่ทอดมีซ่าซ่าสุกซ่าดิบซ่าสะดุ้งก็มี น้องมิวน้องมิวเอาสร้างอย่างเมื่อกี้จะสร้างอย่างก็
ซาเจ้า
สร้างซ่า น้องโฟมกินก็ซ่า
ซาดิบเจ้า
โอ้โหตรงคอนเทนต์ช่องลุงเด่นเลยเนี่ย โอ้ เปิดเมนูมาหน้าแรกก็เป็นเมนูซ่าเลยเนาะครับเมนูที่ร้านนี่เมนูเมนูเยอะมากนะครับนะมีเป็นแบบ
เจ้า
โอ้ กี่เมนูเนี่ยผัดเผ็ดหมูป่าก็ยังมีครับแล้วก็ราคาอาหารก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้าบาทนะครับบรรยากาศดีที่จริงเขาก็จะเปิดเพลงแบบสไตล์ล้านนาให้เราฟังนะแต่ว่าเราอ่า คือยังไงอ่ะเขาจะเปิดเพลงสไตล์ล้านนาแต่ว่าเอ่อ ก็ขออนุญาตเขาปิดเพลงแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราลูกค้ามายังไม่เยอะลูกค้าก็เพิ่งจะมาโต๊ะสองโต๊ะก็เวลาประมาณสามโมงกว่าก็เลยขอเขาปิดเพลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสั่งไปละ ลาบไก่สั่งซ่าเดี๋ยวจะอาจจะขอไปถ่ายทำลาบไก่แป๊บหนึ่งนะแต่ว่าน้องเขาเป็นคนสั่งเองนะซ่าเนี่ยลุงเด่นไม่ได้สั่งนะ อยากจะเห็นสาวลำพูนกินซ่าต้องรอติดตามครับ ไม่ถึงสามนาทีนะได้แล้วนะครับสั่งมานี่นี่คือเมนูแรกที่ที่นี่ร้านเขาแนะนำเลย ต้มอู้ไหวนะอันนี้ต้มยำ
ไข่ปลา
ต้มยำไข่ปลาสลิดหรือเปล่าครับนี่เนาะโอ้โหน่ากินนะครับเนี่ยเป็นกับแกล้มเป็นกับข้าวได้แล้วนี่คือเมนูอย่างครับนี่
ไก่
ลาบไก่บ้านโฮ่งเหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองน่ากินนะ
ใช่
<laughs> เคยเคยกินก็ นี่มันเป็นลาบไก่สุกเนาะแต่เขาก็เอามาเออเขาเรียกว่าอะไร ไก่เอามาลาบแล้วก็จะโรยด้วยหมี่ด้วยแคบหมู กระเทียมเจียวมีครับโอ้หอมเหมือนกันนะอ่า เมนูของน้องเขายังไม่มาต้องรอดูโอ้ทำไวมากร้านนี้คือนั่งกี่นาทีเองเนี่ยน้องน้องมิว น้องผมสามนาทีเองนะสี่นาทีเองครับมาถึงก็เรียบร้อยแล้วครับว่าจะไปทำถ่ายลาบไก่ไม่ทันละนี่คือ คือไส้ไส้ทอดเขาบอกเป็นนี่ signature ของร้านแล้วมีอะไรนะเมื่อกี้นะ
ต้มยำต้มยำกบ
ต้มยำกบหนูกินไหมกบ
กินกิน
อ๋อกินเยอะนี่ครับโอ้ เอาละครับ พูดทำไมร้านนี้ทำไวมากแล้วร้านเขามีประสบการณ์มาก โอ้โห
จ้า
นี่อันนี้มอบให้ใครสั่งนะเมื่อกี้
ทางด้วยกัน
สั่งด้วยกันนะอ่าเดี๋ยวลองชิมดูเนี่ยนี่สาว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 ๆลำพูนเขาจะมากินซ่าครับ เอา โอ้โหสั่งได้ไวมากพี่นาเจนา
เจ้า
เนาะ
อาหารที่นี่จะไวค่ะเพราะว่า
ครับ
อันครอบครัวมันก็จะเตรียมกัน
อ๋อครับผมยังไม่ทันได้ไปถ่ายเลยปุ๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วอ่ะโอ้นะพูดถึงถ้าอาหารมาไวก็ทานเลยคือที่นี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวัน
ร้านนี้เปิดทุกวันเลยนะ
เย็นเว้นวันอาทิตย์ค่ะหยุดวันอาทิตย์
อ๋อ อยู่อาทิตย์หนึ่งวัน
ค่ะค่ะ
ครับที่นี่ร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้อากาศดีเปิดถึงเที่ยงคืนเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่โอ้ลูกค้าก็เยอะ
ตอนเย็นมีโฟกซอง
อ่ามีมีโฟกซองมีดนตรีสดนั่งกินชิวๆไปเนาะ
ค่ะ
ถ้ามาก่อนตอนเย็นก็เขาจะเปิดเพลงแบบคอคอเพลงสไตล์ล้านนาคนเหนือแม่ขอบคุณเจน่าหลายๆครับเดี๋ยวนั่งชิ้มกันเลยเนาะ
ใช่ เจา เจ้าเชิญค่ะ
โอ้ถ้าผมอยู่แถวๆนี้ผมมาทุกวันนะเนี่ย ร้านบรรยากาศดี อ่ะเอาเลยไหมทีมงานเรา จัดนะชิมชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อยขอบคุณครับ ให้ทีมงานเราชิมหน่อย อันนี้ไม่ได้ เอฟว่า กินไม่กินนะแต่เขาน้องเขากินประจำอยู่ใช่ไหม อ่าชิมชิมครับน้องของมักซ่า ลาบไม่สั่งนะน้องเขาสั่งซ่าเลยนะนี่คือ อืมดูดูดูครับเดี๋ยวให้สาวๆชิมก่อนก่อนที่จะตั้งกล้องนั่งชิมลองชิมดูซ่าหน่อยซ่าอยากเห็นสาวๆ ขึ้นอืม เอาข้าวเหนียวจกเลยพอดีกัน <laughs> มันจะได้โอ้กินไม่กินกับข้าวเหรอ ชิมดูก่อนใช่ไหมอืมเป็นยังไงรสชาติ ลำก็ครับ
บ่ค่อยขมเจ้า
บอกค่อยขม <laughs> นอกจากจะกินซ่าแล้วน้องเขายังกินขมด้วยนะเดี๋ยวลุงเด่นเอาดีในรถลุงเด่นมาไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวจะมีของฝากให้ร้านเขาด้วยนะเป็นบักไข่ขมเนาะสุดยอดอ่ะ ขาดเพี้ยขาดขม <laughs> เอาชิมอย่างอื่นต่อไหมมีมีมีอะไรอีก เดี๋ยวลุงเด่นจะได้ชิมตามอันนี้คือลาบไก่บ้านโฮ่ง เนาะน้องๆลองชิมให้พี่หน่อยอธิบายหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลุงเด่นจะได้ชิมตาม น้องโฟมจัดนะครับกินไก่ไหม ลำก่อน
หอมอันเนี้ยเจ้าหอมมีคั่วมี
อ๋อหอมมีหอมมีทอดอย่างนี้นะอ่าข้าวไก่เขาลาบสุกแล้วครับเนี่ย เป็นยังไง โอเคนะ หอมไหม
อร่อยอยู่เจ้า
เอาตั้งกล้องกินกันดีกว่าเนาะ ว่าเห็นเขากินสาวๆกินแล้วชิมดูหน่อย <laughs> หน้าตาน่ารักมากแต่ว่าบอกไม่ขม จริงๆไม่ได้สั่งเขางั้นงั้นไหมเขาก็เห็นน้องสาวๆมาเขาก็กลัวแบบ อ่า ไม่ไม่เผ็ดเกินไม่ขมเกินอะไรเงี้ยพี่พี่ยืมจานมาเลยนะ โรงเรียนยืมจานมาเลยครับมาโอ้โห ซาเก้าครับซาเก้า คำโตๆ เอออย่างนี้เลยครับ ชิมดู อืม กลิ่นเครื่องเทศหอมนะ โอ้ขมหน่อยๆขมพอดีไม่ขมมาก นะ โอ้แต่เครื่องเทศเขาอร่อยนะเครื่องเทศเขาหอมดีครับ เครื่องเทศนี่หอมใช้ได้ครับ เครื่องในก็แบบชิ้นแบบใหญ่ๆเลย แล้วมาชิมอันนี้ ชิมต้มยำกบแล้วเนี่ย ชิมดู ครับ ต้มยำกบ ต้มยำกบแล้วก็มีลาบไก่อยากจะชิม มาถึงนี่เคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะลาบไก่บ้านโฮ่งเนี่ยเดี๋ยวชิมดู ยิ่งไก่บ้านไก่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเอามาลาบอร่อย อืมหอมครับหอมอย่างน้องก็บอกเลยหอมกลิ่นของ เอ่อ หมี่ทอดอ่ะหอมรสชาติดีครับอร่อย หอมกลิ่นเครื่องเทศ แถวนี้มีตลาดกว่าครับแถวนี้
ตลาดหนองดอก
ตลาดอะไรนะ
หนองดอก
ตกตกดอก
หนองดอก
หนองดอกเจ้า
ตลาดหนองดอกไกลไหม
เนี่ยเจ้าเลยนี่ไป
อืม โอ้ดูน้องเขากินลาบ อืมอืมเอาเลยครับเอาอืม น้องเขาใช้ช้อนมันก็ใช้ช้อนตามเหมือนกันนะเอา เอาช้อนตักลาบกินครับ อืม
ตก
อืมนี่แหละเอานี่ครับ สาวลำพูนครับสาวลำพูน อืมเป็นยังไง เหมาะ อืมกินข้าวคำโตๆเลย โอ้อย่างนี้นี่สุดยอด อันนี้ตักกินหน่อย ช้อนอันนี้ช้อนอะไรช้อนใหญ่ไหมช้อนธรรมดาใช่ไหม นี่คือต้มยำกบ โอ้โหนี่มาดูนี่ครับต้มยำกบเน้นๆครับอันนี้ยำแบบทางเหนือนะมีกลิ่นของเครื่องเทศครับหอมๆดีเดี๋ยวชิมดูนะครับ
มีสาวๆมานั่งทานด้วยนี่มันอร่อยถูกใจดีครับก็รสชาติอาหารใช้ได้ครับราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่ลาบไก่บ้านโฮ่งของจังหวัดลำพูนครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมานั่งกินมานั่งชิมกันได้ครับตอนดึกๆมามีสาวเสิร์ฟเยอะเลยนะร้านนี้ครับ
ต้มยำน่าจะเป็นไข่ปลาสลิดนะครับเนี่ย น้ำข้นๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยว งานเป็นซดเป็นกับแก้มตอนเย็นๆนะครับได้เรื่องครับอย่างนี้ ใส่ไปกับกบนี่นะครับเอ้าตักชิมดูครับ ทำได้น่ากินมากใช่ไหมสีสันครับ จุบ เทเข้าไป <laughs> อืม อืมอย่างนี้แหละ
แถวนี้ไม่เอาบอยครับแถวนี้ แถวในคูเมือง
บ่อยเจ้า
มีมีที่เอลที่ไหนเพาะแฮมครับแถวในตัวเมืองลำพูนนี่ ถ้ามาถ้ามาแถวนี้ต้องไปแอลที่ไหนกันครับ
มันแล้วแต่คนชอบไปอะเจ้า
ครับ ถ้าคนเฒ่าก็ไปวัดเนาะ ถ้าคนหนุ่มเหรอ ถ้าบอกโรงเรียนนี่เป็นแอลไหนครับ
ร้านลาบ
ลาบ
ฮะ
ละลาบ
นั่นล่า น้องผมจัดโชว์น้องผมจัดโชว์โชว์กล้องหน่อยเออใส่เลยว่าเพราะว่า ซาครับซา อยู่เข้าไป โรงเรียนบอกให้รอนานเกิน น้องผมจะกินข้าวหน้าอร่อยแล้วเนาะข้าวคำใหญ่มากเลยอ่ะ น้องผมกินข้าวคำหนึ่งแบบ ใส่ไปเต็มเต็มปากเต็มปากเลยอะแบบ กับติ๊บหนึ่งหมดหรือยังยังอ่ะหมดสั่งได้นะ สั่งได้เรื่อยๆ ครับครับผมก็กินกันไปยาวๆรสชาติดีครับอาหารที่นี่ก็เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมกันได้นะเดี๋ยวต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับวันนี้อุตส่าห์มากินข้าวเป็นเพื่อนลุงเด่น เพราะว่า ไปเจอกันโดยบังเอิญน้องก็บอกเคยติดตามลุงเด่นอยู่ก็เลย ก็เลยไปเจอรอบหน้านี่ทำงานรอบลำพูนรอบหน้านี่มาเป็นนางเอกให้แหมรอบเนอะ ทำกับข้าวอะไรเป็นบ้างอ่ะ ยำเป็นร้อยอย่างกันนะมันก็ยำสปะนะอ๋อครับถ้าเป็นสาวๆเรื่องนี้เขาก็จะชอบกินอาหารยำกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นานๆกินลาบทีแล้วกินกินครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นี่กินลาบนี่
เมินแล้วเจ้า
นานแล้วนะอ๋อแต่ว่าก็ไม่ได้กินบ่อยเนาะแต่ว่าถ้าเจก็กินได้อ๋อครับกินลูกก็ครับ
กิน
ลูกก็กิน <laughs> โอ้ไม่ธรรมดานะลูกคือเลือดหมูสดๆที่เอาเอาไปลาบแล้วก็ใส่พริกลาบทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับใส่พริกลาบของร้านนี้ก็พริกลาบหอมนี่ครับนี่นะ กัดกันคนละจานสองจานลาบไก่ก็แซ่บหลายครับต้มยำมีแต่เมนูเด็ดๆอันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้เด็ดมากไอ้ไส้นี่ครับเขาทอดได้กรอบมาก กำลังมองอยู่ว่าเขาไปใช้สูตรไหนในการทอดไก่นะนะครับ ก็กินกันไปยาวๆก่อนเดี๋ยว น้องเขาก็อาจจะมีธุระต่อโรงเรียนก็อาจจะมีธุระต่อเช่นกันนะครับเดี๋ยวนั่งกินกันไปแป๊บหนึ่งครับไปแล้วครับอิ่มกันหรือยังจ้าสาวๆอิ่มแล้วเนาะ
กินแล้วเจ้า
<laughs> ก็ดีใจอยู่ครับเดี๋ยว ก็น้องเขาก็จะไปทำงานไปทำธุระต่อโรงเรียนก็จะมีธุระต่อเหมือนกันนะครับถ้ามีโอกาสมารอบหน้าก็จะทักหาอีกรอบนึงนะ มาอีกรอบก็โตขึ้นอีกหน่อย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วนะครับอ้าวสวัสดีกล้องให้ลุงเด่นหน่อยนะครับจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเจ้านาฝีมืออร่อยมากครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
พอจะบอกได้ไหมว่าไส้นั้นหรือมันเป็นความลับไส้นั้นทำไงให้มันกรอบอย่างนั้นนะ
อ๋อมันมันต้องมีสูตรวิธีทอดของมันค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อมี มีคนเดาว่าเอาไป เอาไปต้มเอาไปนึ่งนึ่งแล้วเอาไปตากแดดตากแดดแล้วมาทอด
<laughs> ถ้าอยาก อยากชิมต้องมาที่ลาบไก่ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับเด็ดมาก
ค่ะ ค่ะ
กรอบแบบ ว่าผมก็ทอดเป็นอยู่นะแต่ผมไม่เคยทอดได้มันกรอบขนาดนี้ทอดแบบ
ค่ะ
อร่อยมากนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจนาครับถ้าสมมติ เอฟ ซี ลุงเด่นมาเนี่ยมาเที่ยวที่เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรให้ เอฟ ซี ลุงเด่นไหม
ได้เลยค่ะจะมีส่วนลดทั้งอาหารเครื่องดื่มให้เลยห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ค่
ดีๆครับดีๆถ้าสมมติ
ค่ะ
F แต่ว่าแต่ว่าบอกไว้ก่อนที่นี่เมนูไม่ได้แพง
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าหกสิบเก้าแปดสิบเก้าบาทก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วอ่าเพื่อนๆมาก็สบายกระเป๋านะครับ
ค่ะ อาหารถูก ค่ะ
ก็ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดลำพูนเนาะก็แวะมาชิมได้ครับ
ค่ะ
ลาบไก่บ้านโฮ่ง
ค่ะ
อ๋อมีเบอร์โทรติดต่อไหมถ้ามาไม่ถูกครับครับฝากหน่อย
มีค่ะ ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งห้า ค่ะ
เก้าหนึ่งห้าเจ๊อ่าขับมาแวะมาชิมมาอุดหนุนกันได้มาไม่ถูกโทรมาหรือว่ามากันหลายคนก็โทรจองโต๊ะล่วงหน้า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โต๊ะเต็มไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ากลางคืนนี่
เจ้า
มันมีโฟกซอง
หัวค่ำจะมีโฟล์กซอง
แต่ว่าชอบตรงที่มีอันนั้นอ่ะไอ้อะไรนะมีเด็กมีมีมีคนมาบริการ
ค่ะมีพีอาร์ มีสาวๆดูแลบริการ
มีพี อาร์ ไม่มีกี่คนครับที่นี่ตอนกลางคืน
มีหลายคนเหมือนกันนะคะ หกเจ็ดคนนะคะ
โอ้ โอ้โห
ค่ะ
ผมต้องหาที่พักแถวๆนี้ละมั้งเนี่ย <laughs> มารอบหน้าจะมาตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมา
เจ้า ได้เจ้า
รีวิวหุ่มรอบครับเนินอาหารถูกใจโรงเรียนครับขอบคุณครับเจนาครับขอบคุณครับ
เจ้า เจ้าเจ้าขอบคุณค่ะสวัสดี
มานะครับกินข้าวเสร็จไปทำธุระมาเดี๋ยว อ่ามีของฝาก ผ่านมาทาง ไม่รู้นะว่าขากลับเนี่ยมันจะผ่านต้นไม้ใหญ่ๆต้นยางใหญ่ๆเงี้ยครับดูต้นใหญ่ๆเลยก็ผ่านบ้านพี่หมีก็เลยติดน้ำผึ้งมาก็เลยจะเอาน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้เดือนห้านะครับรอดูคลิปอีกวันสองวันนี้ ทีมงานลุงเด่นเนี่ยกับ เซียนซับกับอาลินครับไปหามานี่น้ำผึ้งเดือนห้าของแท้ครับเป็นปีนี้หายากมากหาแบบ ปีนี้หายากต้องรอดูในคลิปครับขึ้นดอยอย่างเงี้ยลงดอยแบบนี้เลยโอ้หายากมากขึ้นเขาลงห้วยครับกว่าจะได้น้ำผึ้งมาปีนี้นะ คลิปน่าจะออกอีกสักวันสองวันนี้ครับก็ ผ่านมาทางนี้พอดีก็เลยว่าเออเจอผู้ใหญ่เจอใครที่เรารู้จักที่สนิทก็จะฝากน้ำผึ้งให้อ่าหลังจากไปกินข้าวอิ่มมาครับก็รสชาติอาหารใช้ได้นะบรรยากาศร้านลาบไก่บ้านโฮ่งกินอร่อยดีครับเดี๋ยวรอพี่หมีมาแป๊บนึงก็ จะฝากน้ำผึ้งให้แกพี่หมีแกบอกทำงานอยู่แถวๆเนี้ยกำลังจะขับรถมารอดูครับรอพี่หมีมาแป๊บนึงนะครับ ถนนสายถนนเส้นสารพีเนาะสวยครับพ่อเป็นต้นไม้ต้นยางต้นใหญ่ๆนี่ครับเห็นไหม เวลาขับรถผ่านแล้วมันชื่นใจดีครับต้นใหญ่มากดู นู่น นู่นนู่นครับใครไม่เคยมาเชียงใหม่ก็จะมาถนนเส้นนี้ทั้งสายเลยนะครับมันก็จะ เต็มไปด้วยต้นยางใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็เป็นที่น่า ชื่นชมนะ ใหญ่ๆเลยครับดู รถก็วิ่งสัญจรไปมาครับถนนเส้นไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า บรรยากาศร่มรื่นตลอดเวลาครับเพราะต้นไม้ใหญ่ ปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่คือเดี๋ยวมอบน้ำผึ้งให้พี่หมีเสร็จโรงเรียนก็คงจะขอตัว กลับเชียงรายเลยนะครับวันทริปนี้มาแค่สองวันนะครับพอดี ลุงเด่นได้เขาเรียกว่าอะไรของงาน กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับเขาให้ลุงเด่นมา ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์เป็นหมู่บ้านที่ได้รับ ถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะเป็น ที่หนึ่งไซส์ L ครับเป็น
เขาเรียกอะไรเป็นการบริหารจัดการหมู่บ้านนะทำแบบเกี่ยวกับ การรักษาความสะอาดนะครับการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับทำโฮมสเตย์ ปลูกพืชโดยไร้สารพิษนะครับ แกได้ถ้วย Zero Waste นะครับโครงการ Zero Waste คือ เก็บเปลี่ยนจากขยะให้มีมูลค่านะครับทำน้ำหมักน้ำอะไรเองเนี่ยโอ้บ้านนี้เจริญครับบ้านรอติดตามนะครับแต่ว่าคลิปนี้ คลิปตอนที่ถ่ายให้กรมส่งเสริมคุณภาพเนี่ยเขาจะลงประมาณปลายปลายเดือนหลังหลังหลังสงกรานต์นะครับก็ มาแค่สองวันเองมาแล้วก็จะกลับแล้วครับ ก็ พอดีจริงๆกันถ้าผมไม่ติดกับ อ่า เอฟ ซี เขาสั่งของเยอะมาก เขาสั่งพริกลาบสั่งดีวัวสั่งน้ำผึ้งสั่งขี้เพี้ยตอนนี้ออเดอร์มัน โอ้โหออเดอร์มัน มันล้นอ่ะมันเต็มก็มาแค่สองวันก็ต้องรีบกลับครับถ้าอย่างนั้นอยู่ต่อยาวแน่นอนนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่รับชมช่องครัวลุงเด่นมาเสมอนะครับก็ มารอบนี้สนุกดีครับเจอ เอฟ ซี เยอะมากเจอใครอ่ะ เจอ เอฟ ซี ในตลาดไปตลาดเนี่ยเจอเกือบทุกตลาดอ่าแม่ค้า เอฟ ซี ลุงเด่นเนี่ยถ้าลุงเด่นมาลำพูนเนี่ยไม่อดข้าวตายครับ จอดเมื่อกี้จอดแวะร้านลาบไก่บ้านโฮ่งเมื่อกี้นะอ่าพอ ลงรถมาเห็นผู้ชายอยู่หนึ่งอยู่บนกำแพงคูเมืองกำลังยิงปลาเอาปืนฉมวกยิงปลา ผมก็เลยชะเง้อดูอย่างเงี้ย ก็มีอ้าวลุงเด่นอ๋อมีคนรู้จัก <laughs> ยินดีมากๆครับดีใจดีใจนะครับที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็ มีคนที่รู้จักมีคนที่เข้ามาทักเสมอนะครับใครเจอก็ทักได้นะครับก็เป็นกันเองครับธรรมดาธรรมดาลุงเด่นก็คนบ้านนอกบ้านนาด้วยกันนี่แหละครับมีอะไรก็ทักทายกันได้นะครับ ระหว่างที่รอพี่หมีก็ชมบรรยากาศนะต้นยางใหญ่ๆสวยๆครับนะ นี่ใหญ่มากดูต้นขนาดนี้เลยครับนี่สูงไปนู่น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 ใครไม่เคยมาเชียงใหม่ก็วิ่งถนนเส้นนี้ จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยครับโอ้ต้นใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆครับต้นยางนา
มีเรามาละ พี่หมีมาแล้วนะ เดี๋ยวมีเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะมีดีวัวมีดีวัวกับพริกลาบเฮ้ยไม่ใช่ มีน้ำผึ้ง ผึ้งเดือนห้าครับดูดูสีมันเนี่ยดูสีของน้ำผึ้งเดือนห้าของแท้ครับเหนียวเหนียวอย่างนี้เลยสวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อันนี้ช่องไหนเนี่ยช่องไหนเนี่ยแฟมิลี่หรือ
อ่ะ ของลุงเด่นของลุงเด่น
อ๋อครัวเหรอ
ช่องใหญ่ช่องหลักเลยไปกินข้าวมา
เออ
ไปกินข้าวมา
ว่านะ
มี ดีวัวมาฝากพี่หมีไปกินปีใหม่ นะสงกรานต์เนี่ยจะได้ลาบแซ่บๆอ่ะ
กำลังก็ว่าจะสั่งอยู่นะ
มอบให้พี่หมีเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่น้ำผึ้งเดือนห้าไปหามากับมือพี่พี่หมีดูสีมันนี่
ก็ว่าจะสั่งอยู่นะกับเชียงครับ
ในในกล้องสีอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเขาดูนะเขาดูก่อนนะดูสีในกล้องมันโอ้ยมันสวยมากมันสีอำพันแบบ สีเหลืองสีเหลืองแบบ
ใช่
สีสวยมากลองลองลองชิมก็ได้นะไม่ชิมก็ได้
น้ำผึ้งหลุมด้วยเนาะ
ผึ้งหลุม
ใช่ไหม
ผึ้งหลุมตัวนี้ผึ้งโกนครับเกรดดีมากเหนียวข้นๆเลย
กำลังว่าจะสั่งเตรียมซัก
คือชิมแล้วติดใจชิมแล้วติดใจผมก็เลยว่า ติดรถมาเผื่อ เผื่อได้ผ่านมาทางนี้ แต่เมื่อกี้หลงทางนะไปไปมามามาทางนี้เฉยเลย
โอ้นี่ก็ไปอีกนิดเดียว
อ่ามอบมอบให้
ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ครับครับขอไว้พี่รัฐครับครับครับเป็นยังไงสบายดีนะพี่หมี
สบายดีว่าจะไปก็ไม่ได้ไปสักที
อ่านี่ยังไม่เลิกงานเหรอครับนี่
มันก็ติดนู้นติดนี่ ยังก็
อืม
ช่วงนี้ช่วง
เคลียร์งาน
ใกล้สงกรานต์ไงเดี๋ยวให้มันเสร็จเสร็จไปอย่างนี้
อ๋อครับครับหลังสงกรานต์ก็ไปเที่ยวกันเด้อ
ไปกลับบ้าน
ไอจะกลับบ้านวันไอ
อุดรเหรอ
กับวันที่
ไปด้วยกันไหม
เก้าที่สิบนี่แหละประมาณนี้
อ๋ออ๋อครับครับนึกว่าแต่ว่าเก้าสิบผมก็คงไม่ได้ไปไหนนะอยู่กับครอบครัวหลังหลังสงกรานต์
นั่นแหละ แต่ว่าหลังสงกรานต์เขาจะไปหาไง
ได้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 
ก็เห็นในรีวิวถนนเออไปได้แล้ว
โอ้ถนนสบายแล้วครับ
สบายแล้วเออ
นี่
ติดอยู่นิดเดียวเอง
<laughs> ครับก็เดี๋ยวคงไม่ได้แวะมันพี่หมีไม่แวะอะไรเพราะว่าผมก็จะเดินทางตอนนี้ประมาณสัก ห้าโมงมั้ง
โอ้จะรวดกลับเชียงรายเลยเหรอ
จะกลับเชียงรายเลยผมถึงประมาณสักสี่ทุ่มดูจาก จี พี เอส ก็ถึงประมาณสี่ทุ่มกว่า
โอ้
ห้าทุ่มอ่ะ
ก็รอโทรศัพท์อยู่ว่าเมื่อไหร่เด่นจะมาเนาะ
ก็ว่ามาแล้วผ่านแถวนี้เดี๋ยวบอกผ่านแถวนี้ไม่แวะหาพี่เลยอีกอ่ะ ก็เลย
คุยกับ ไอ้งงท่าไว้อยู่ว่าถ้าเด่นมาเมื่อไหร่แป๊บเดียวเขาวิ่งเอามาให้เลยอย่างงี้
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้
<laughs> รอบหน้านะพี่หมีไหมนะ
ครับ
เพิ่งไปกินลาบมาเมื่อกี้ไปกินลาบเป็ดบ้านโฮ่งลาบไก่บ้านโฮ่งที่ลำพูนมาอร่อยครับอ่าก็คงจะไม่มีอะไรยาวสำหรับคลิปนี้นะก็ เอ่อปีใหม่รวยๆเฮงๆนะพี่หมีนะพี่รัตนะขอบคุณมากๆนะครับครับมีโอกาสได้ไปเชียงรายก็ไปเจอกันที่สวนลุงเด่นต่อ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับครับ ไปครับไปไป
ครับครับ
จะตามไปฉลองช่องใหม่ด้วย
อ๋อ
น่าได้ข่าวว่ายังไม่ฉลองใหญ่นี่
ใช่ยังยังยังไม่ได้ฉลองใหญ่เลยเออนางเอกสาวนะครับครับไปฉลองที่บ้านแล้วกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปฉลองแน่กลับมาจากบ้านก่อนกลับจากอีสานก่อน
นะครับ ครับ ครับ อ่าอ่าครับครับเอาลาบเอาสูตรลาบเป็ดอุดรมาฝากด้วยนะเดี๋ยวจะให้พี่หมีไปทำลาบเป็ดอุดรให้กิน
ได้ได้ ครับ
อ่าไปให้นาเล่ได้ชิม ครับ
ได้
ก็ไม่รบกวนพี่หมีก็ทำงานอยู่ผมก็จะเดินทางเลยกว่าจะถึงบ้านก็สี่ห้าทุ่มครับมาสองวันได้สองคลิปเนี่ยได้สามคลิป ที่เหลือกลับไปถ่ายที่บ้านใหม่ไม่มีคลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้ความรักความเมตตานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับพี่หมีไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
ครับครับผมครับ ครับ